นี่ครับเราก็จะเลี้ยวซ้ายถ้าตรงไปก็ไปสายไหมนะเส้นสายไหมนะ ก็ไป ออกสายไหมออก แถว ดอนเมืองนะ สนามทูปเตมีนะครับนะ นี่ครับ โอ้อ่างอาป๋า หอมเลยหิวข้าวเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ไปทางนี้นะ คลองสอง ก็ อาจจะมืดนิดหน่อยนะ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าซอยตรงนี้นะ นี่นะครับที่รถออกมาที่มีไฟนี้เราไปกลับรถก่อนเนาะ แล้วก็จะเลี้ยวเข้าซอยนี้ไปออกหทัยราษฎร์นะครับถ้าตรงไปก็ไปได้เหมือนกันไปมินบุรีไป แถวมินบุรีนะตลาดมิน นี่เราก็จะกลับรถนะ หาที่กลับรถก่อน หาที่กลับรถก่อน นะครับ คนเขาก็เลิกงานกลับบ้านกันหมดแล้วนะ ก็จะ รถก็จะโล่งๆหน่อยนะ อากาศมันมืดหรือว่าหมวกกันน็อกเรามืดก็ไม่รู้นะครับเนาะอากาศ นี่นะครับเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับนะนี่ครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปนี่เลยแล้วก็ตรงยาวเลยนะครับ ไปทางหทัยราษฎร์ไปทางจตุโชตินะครับเนาะ แถวนี้เคยมาครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มาถึงแค่ตรงนี้แล้วก็ ขับรถเล่นนะ มาถึง แถวนี้แล้วก็กลับนะครับ เพราะส่วนมากรถมอเตอร์ไซค์เราจะไม่ค่อยได้มานะเมื่อก่อนนี้ถ้าจะไปไหนก็ใช้รถยนต์นะครับเนาะ อันนี้ก็เลยต้องเอารถ มอเตอร์ไซค์มาสำรวจ เส้นทางมาดู บรรยากาศ ถนน ดูถนนดูบรรยากาศนะครับนี่ครับ เขาทำดีนะเขามี เส้นวิ่งนะเส้นสำหรับคนที่ออก กำลังกายนะเขามีสำหรับคนที่ออกกำลังกายได้ด้วยนะนี่ก็เป็นป่า แต่ว่าตอนนี้มืดแล้วนะครับนะ นี่มืดแล้ว น่าอยู่นะครับแถวนี้ แถวนี้น่าอยู่มาก มาเดินออกกำลังกายได้นะครับแถวนี้ ยังเป็น ทุ่งนาอยู่เลยนะครับนะ เป็นทุ่งนาคนก็มาจอดรถนั่ง ชิวๆเล่นกันไปนะ ก็บรรยากาศนะบรรยากาศ ชิลไหม เนอะชิลไหมนะครับ อยากจะให้ดูนะครับว่า ชิลหรือเปล่าเนาะ น่าจะชิลนะ ครับ ใครเห็นไหมเอ่ยนะ โอ้โหนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะ แล้วก็จะ ชิลมากเลย เนี่ยจะมีปลานะครับคนปลา นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมบรรยากาศแบบนี้นะต้องมา ให้ <coughs> หัวค่ำนะอันนี้ก็มืดแล้วนะ มืดแล้วนะ ไปกันต่อนะครับ อ๋อ